เทอราโนดอน ไดโนเสาร์ชนิดบินได้ในโลก มันคอยระแวดระวังอยู่บนหน้าผา
มีปากด้วย
จับจ้องสิ่งที่เคลื่อนไหว
อุ้ย
โดยเฉพาะไข่
จะขยับได้ไง
วันใด ออกหาอาหารไม่ได้ ไข่ของไดโนเสาร์ และเจ้าตัวอ่อนที่ลืมตาดูโลก ก็คืออาหารชั้นดีของมันนั่นเอง ไม่ใช่แต่เจ้าเทอราโนดอนเท่านั้น ไอ้เจ้างูยักษ์ก็ยังไม่ละเว้น ที่รอคอยจังหวะเพื่อฉวยโอกาส แย่งอาหารชิ้นเดียวกันนั้นมาเป็นเจ้าของ และเราหวังว่า มันคงไม่เห็นพวกเราที่นั่งอยู่บนเป็นอาหารเหมือนกับไข่ของไดโนเสาร์ ห่างจากถ้ำรังไข่ โอ้เจ้าบอนโทซอรัสมันคือยักษ์ใหญ่คอยาว
ว้าว
เจ้าแห่งหนองบึง มันคือไดโนเสาร์ ซึ่งถือกันว่า เป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมา และที่ใหญ่สุดๆจะได้แก่เจ้าซอโลพอด ซึ่งมีน้ำหนักถึง30 ตัน หรือเท่ากับช้าง5 เชือก ไดโนเสาร์พันธุ์นี้ ชอบกินเป็นอาหาร น้องบึง ซึ่งเป็นขุมทรัพย์แห่งอาหารของพวกมัน และใกล้กันนั้น เราจะเห็นไดโนเสาร์อีกชนิดหนึ่ง ขวามือนั่นไง
ยืนดูได้ลูกยืนได้
มันมีชื่อว่าไทรซีราทอปส์หรือไทรเซราทอปส์ ซึ่งเป็นชนิดกินพืชเหมือนกับเจ้าคอยาว มันมีเขาสามเขา มีแผงที่หัวเหมือนจาน นั่นแหละคืออาวุธไว้คอยป้องกัน ต่อไดโนเสาร์พันธุ์ดุร้ายที่กินเนื้อเป็นอาหาร แต่ก็ยังดีที่เจ้ายักษ์ใหญ่คอยาว
นี่ลูก
และไอ้หัวจานสามเขาพวกนี้ มันไม่กินคน น่ารักอะไร
อันนี้ไม่กินคน
เมื่อมีธารน้ำตก ก็น่าจะสันนิษฐานกันว่า อาจมีมนุษย์อาศัย และหลังจากที่พวกไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้ว จากนั้นมา สัตว์ชนิดนี้ก็ถือกำเนิดเกิดใหม่ขึ้นบนโลก ว่ากันว่าเจ้างูหนอนนั่นแหละคือบรรพบุรุษของมนุษย์ยุค และของพวกเรา เราจะเห็นชีวิตของมนุษย์ยุคนั้น มักมีที่อยู่อาศัยตามถ้ำตามแนวเชิงเขาที่มีหิมะ อันเป็นที่มาของแหล่งน้ำ ความอุดมชุ่มชื้น ซึ่งมนุษย์ยุค สามารถหาอาหารกินได้ โดยการล่าสัตว์ ที่มนุษย์ทำจากหินและไม้ เครื่องนุ่งห่มก็ทำจากหนังสัตว์ที่เหลือจากอาหารนั่นเอง และใกล้กันนั้น
แก่
ไอ้เขาหลังหนาม
แก่
เหมือนขนแม่น พันธุ์นี้คือ แองคิโลซอรัส ทั้งลำตัวบึกบึน ทรงพลัง
กิโลซอแหละ
เหมือนรถถังของเรา จนไม่มีใครกล้าตอแยกับมันได้
นี่ก็ไม่ขยับแล้ว ปกติจะขยับ
เออ แม่กลัวป่ะ
ไม่กลัวเพราะมันอยู่ไกล
ว้าว
ไม่นี่ไง
กวักมือเรียกแป้งแล้ว เอาแล้วพี่เขาพาเข้าหาแล้วอ่ะ ว้าว กลัวกลัว
กวักมือเรียกแป้งแล้วอะ
bye bye
ต้องดัดฟันนะเนี่ย ฟันเรียงไม่สวย
โอเคค่ะสำหรับ
เนี่ยเปียก
เปียก
ไม่อยากเปียกอ้าวเร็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 ว
ถ่ายไม่ได้ ใครนั่งนั่นถือว่าเวรมาก